ครับ หนูแม่ครับผม สองครับ มาแล้วครับสองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาหัวเชื้อสูตรข้าวหมักไป
มึงบอกมันว่าเดี๋ยวกูสาบกันไปถ้ามึงอ่ะ
ทดลองครับ
เดี๋ยวมึงหาว่ากูให้ชื่อมาฟรี เฉยๆกูเนี่ย
นี่ก็มีเสียงรบกวนหน่อยครับข้างบ้านสูตรข้าวหมักครับผม สองคืน ไปเบิ้งไปรุ่นกันอยูทงเลยครับว่าสิได้ผลงานบ่ได้ครับค่ำคืนนี้ครับผมเดี๋ยวจะไป ให้เบิ้งครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขๆคนเนาะครับเนาะสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านๆครับก็ขอให้ร่ำขอให้รวยครับผมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับผม คิดอยากได้ลูกก็ขอให้ได้ลูกแฝดครับเมื่อนี้ก็จะพามาหาดูหากินอีกแล้วครับผมมามาดักหนูครับไม้เก่าไม้เดิมรอบที่สามครับ ใส่หัวเสื้อ สูตรข้าวมักครับ เป็นสูตรข้าวมักครับผมมักไว้สองคืนครับ แต่ก็ยังบ่ได้ที่ครับว่าสิมาลองให้เบิ่งครับผม ว่าโอเคบ่ ก็สิมี ของเล่นใหม่ครับ พอแม่นสกายแล็บได้นี่ครับเออ เห็นนี่บ่ครับเห็นเล็กนี่บ่ครับ เหมือนแห้วข้อมาครับผมสองพันยี่สิบเอ็ดครับ เอามาสิบอันครับมาทดลองให้เบิ่ง นี่สิเป็นไม้ผมสิดักครับทางหนูเบิ่งนี่ครับงามๆเลยครับผม ขึ้นลำแล้วนี่เป็นแบบดีครับ นี่ครับ อีการดักครับผมแหวข้อมาสองพันยี่สิบเอ็ดครับ อีกหลังหนึ่งครับผม ขออนุญาตดักหนูก่อนนะครับเด้อ ไปติดตามรุ่นเบิ้งผลงานกันครับว่าค่ำคืนนี้สิมีผลงานในท่านผู้ชมเบิ้งบ่เนาะครับเนาะหัวเชื้อตัวไม้ล่าสุดครับสูตรเข่ามาครับมักได้สองคืนครับผมไปตามเบิ้งตามรุ่นกันว่าสิได้ผลงานจากโตครับ เมื่อนี้ครับคืนนี้ครับผม ไปติดตามเบิ้งผลงานเลยครับผม ว่าสิเอาบ่คืนนี้ครับผม มีตัวไม้ล่าสุดมานะครับนี่ เปิดเป็นแห้วเข้ามาครับ <laughs> จะได้ผลงานหรือเปล่า เอาหลังนี้เข่าครับพี่น้องลั่นครับ ปวดถึงหนูครับผม ลั่นอยู่เดี๋ยวจังมาดักครับ <laughs> หรือดักเลยครับพี่น้อง ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีผลงานลั่นอยู่ครับผมลั่นฟ้าไปหลังหนึ่งครับ ตามเบิ่งตามรุ่นกันต่อ แล้วคอมาหรือว่าแหวเข้ามาสุนไม่ล่าสุดสองพันยี่สิบผมจะได้ผลงานหรือเปล่าของค่ำคืนนี้ของหนูป่ากระเทียม อย่างไรน้อนี่ครับ โอ้ยังยังนี่ครับ เอา อยู่ครับพี่น้องนี่เป็นไงครับ อยู่ครับได้ผลครับ แลนว่าเป็นทางเลยนี่ครับนี่เห็นปะ มาแลนยับยับครับผม มันอุ้ยปุ้ยครับเข่าคอครับอยู่ครับขออนุญาตจัดการครับ นี่ครับวิธีการดักครับ ไปติดตามเบิ้งตามรุ่นกันต่อเลยครับผมกับเบิ้งได้ตัวนึงครับ แหวเข้ามาสองพันยี่สิบเอ็ดครับผม ทางนี้ก็ยังบ่เข่าครับหนูยังบ่มาครับเราครับ ไปรุ่นกันเรื่อยๆครับผมว่าจะได้ผลงานบ่ครับค่ำคืนนี้ พอเสื้อสูตรขาวมาร์กนะครับเนาะอันนี้มากับเล็กแล้วครับผม มาหมายเก้าครับรอบที่สามครับผมเว้นไว้น่าจะประมาณสี่ถึงห้ามือครับผมไปตามเบิ่งตามรุ่นกันว่าจะผลงานค่ำคืนนี้สิมีบ่มี ไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกัน พามาแนะนำทางหน่อยครับผม แลนเป็นเทือก เอาหลังนี้เอาครับพี่น้อง อยู่ครับได้ทอดแล้วครับผมนี่ มาแล้วครับ ตัวที่สองครับผม นะครับหัวเสื้อครับผมฉีด ที่การใส่ครับสูตรเขามาร์คครับผม มาร์คไว้สองคืนครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม หันก็ได้ตัวหนึ่งใหญ่อยู่ครับผมสูตรเขามาครับทำผลงานจังหนีจังไร เอ้าหลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับผมพี่น้อง ครับดัดแปลงครับพี่น้อง หนูเข็ดครับ อยู่ครับ ได้ผลครับผม ตัวน้อยครับ สองแล้วครับผม หมายเดิมเลยครับผม เขย่าขวดก่อนฉีดครับ ฉีดอาบกบ ไปลุ้นกันต่อ ไปติดตามเบิ่งกันว่าผลงานคืนนี้ว่าสิมีบ่มีสิมีได้หน่อยได้หลายนะครับเนาะ มาไม้เก่าเอาหัวเสือมาทดลองให้เบิ่งแล้วครับผม ไม้ป้ากระเทียมไม้เก่านี่แหละครับรอบที่สามเนาะ มากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับมาเลิกงานเมื่อนี้ก็หยุดครับผม พาท่านผู้ชมมาหาอยู่หากินครับไม้นี่ครับผม หลังนี้จังไดครับ เอาหลังนี้เอาครับหนูน้อยครับผม ทางนี่ครับ ลันครับผมอยู่ครับ ตัวที่สี่ครับผม กินหนูแล้วครับผม โอ้ย ก็พ่อได้ขัวอยู่ครับมาหาอยู่หากินขึ้นใดก็ได้มือใดก็ได้หัวเชื่อก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ไปลุ้นกัน เอาบ่เอาครับลังนี้ครับผม โอ้ของใหญ่แล้วครับพี่น้องของใหญ่แล้วครับวันนี้ครับ อืมนี่จังสีไหมนะครับพี่น้องเนาะ ทางครับ อืมทาง อืมล่ำแล้วนี่น้องซีนะครับพี่น้อง <laughs> รุ่นรุ่นครับเท้าๆครับพี่น้อง ตัวที่หานะครับเนาะ โอ้ยหล่น ออกมาไปในสูตรนี้ครับผมพี่น้องสูตรนี้จะดีบ่ดี ติดตามครับผมเดี๋ยวตามเมืองเศร้าอีกเทื่อนึงครับผม หลังนี้จังใดเอาหลังนี้อยู่ครับพี่น้อง หลังนี้อยู่ครับ ของไงล่ะครับผม อืม สดๆร้อนๆครับผม อืมอืมผมบ่ตายครับ พันกันล่ำแล้วครับหกแล้วครับผม ผลงานคืนนี้ครับได้ไปแล้วหก อ่ะหมายเก่าเลยนี่ครับผมหนูยังบ่เบิดครับผมว่าเดี๋ยว มาสามสามรอบได้ มาสามรอบนะครับเนาะ เอาหลังนี้จังไดนี่ครับพี่น้องเอาหลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ผมบอกแล้วว่ายังมีหนูครับผม แข็งกระดือครับตัวนี้ครับผม ของไงล่ะครับผม มาอีกแล้วครับ ไปหกที่เจ็ดเด็กครับสิตัวนี้ครับผมคืนนี้ครับผม คืนนี้ครับเจ็ดครับผม งานงามๆครับผม เชื่อตัวไม้ล่าสุดครับสูตรเข่ามักครับดักซ้ำไม้เก้าไม้เดิมครับผม ใส่ได้ครับผม บ่ผิดหวังครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจังมาตามเบิ่งตามรุ่นกันว่า แหวข้อมาได้ตัวหนึ่งครับผมแปดอันครับผมแหวข้อมา แล้วก็กับเล็กครับ กับเล็กได้หกครับผม กับเล็กสามสิบครับได้หกตัวครับผมกับโบยังบ่ผิดหวังวันใดครับ ตามรุ่นกันต่อเช้าครับผม ขอไปตัวลาไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งผลงานกันเช้านี่ครับว่าสิมีผลงานมากหน่อยเท่าใดนะครับเนาะเมื่อคืนได้ไปเจ็ดครับหัวเชื่อตัวไม้ ล่าสุดเนาะสูตรสี่ ครับผมสูตรเข่ามักครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกันกันเลยครับผม ว่าจะได้บ่ได้ครับเช้านี้จะมีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่าก็ยังบ่รู้ครับผม เดี๋ยวไปยามน้ำกันเลยครับ เช้ามืดครับ จะตีห้าแล้วครับผมตีสี่ สี่สิบห้าครับผม ผลงานยังโมมาเลยครับ เงียบครับพี่น้อง อืมตัวไม่ล่าสุดครับผม ยังเงียบอยู่ครับ <laughs> มาแล้วครับพี่น้องโอ้โหยังลากมากินนี่ครับนี่ อยู่ครับ <laughs> โอ้ทองมันครับผม แต้มแรกครับกับเล็กครับเช้านี้ครับผม นี่ดักวันนั้นครับ มีเสียงหมาเห่าครับหมาเข่าครับ เงียบครับผม หลังนี้เข่าครับพี่น้องรุดครับ ดีดครับพี่น้อง ดึงครับพี่ ได้ได้โขนครับอู้ยุงครับ ทางก็ถือว่าใส่ได้ครับ ลันอยู่ครับผมเข่าครับ ใส่ได้โขน ให้ลุ่นกันต่อเด็ดตัวหนึ่งครับผม นี่ทางนี่ผมมาแนะนำครับเอา เอาแล้วหลังนี้ ดูครับ นี่เป็นไงครับผมมา มาแนะนำทางครับ ได้ครับได้ครับอืมหมักไงครับ หนูแม่ครับผม สองครับ มาแล้วครับสองครับ อืม สองนะครับเศร้านี้ครับผม มันก็ได้แล้วครับสองครับใหญ่ครับผม ตามเมืองตามรุ่นว่าสิเป็นจังใดครับเนาะเศร้านี้ ได้หน่อยได้หลายครับ ทางหนูปลากระเทียมมาไม้เก้าไม้เดิมนี่แหละครับผมนี่ก็ยังเงียบอยู่ครับ เอาก็มาตัวไม้ล่าสุด เศร้ามาบ่เข่าจักหลังครับบอลลันครับผม ได้เมื่อคืนได้ตัวนึงครับผลงาน ไปเบิ่งกับเล็กกันต่อครับผม จะมีผลงานหรือเปล่านี่ก็ยังเงียบอยู่ครับผมขออนุญาต มาลุ้นกันต่อครับว่าหันกลับมาก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปวิดีโอของผมครับสรรหากินแบบบ้านๆครับผมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆนะตั้งนี้ตั้งนี้เลยโอ้จักหนี โอ้ ดักไว้นี่ครับพี่น้องลั่นครับผมพี่ดินไว้พี่ นี่อยู่ครับผมดักไว้นี่ ทางแลนมาเป็นทางแล้วครับเห็นห้อยตีนน้อยๆนี่ ทางเก่าๆบ่ใหม่เป็นไงครับ เอาครับ มาอีกแล้วครับตัวที่สามครับเศร้านี่ครับผม คืนได้ไปเจ็ดครับ เขากำยังไงครับดัดแปลงครับผม เขาคอพอดีครับ อยู่ครับ ไปแล้วฮะครับ งานครับเศร้านี่ครับผม <laughs> โอ้ยคิดหอนหาหนูตอนเล็กน้อยนะครับเนาะบ่ได้หลายปันนี้เนี่ยครับผมหนู กันลั่นครับผมแต่ว่าบ่อยู่ครับมารุ่นหลังนี่จังได เอาบัดนี้ โอ้หลังนี้เงียบอยู่ครับผม น้ำเฉอะแฉะครับผม หนูก็จะมี ทางก็จะมีน้ำน้ำนะครับหนูที่มีกินยาเราก็จะมากินน้ำครับ ก็ต้องมีรุดแน่เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับหนูหนู <laughs> ได้ทุกหลังทุกหลังก็ดับเบิดพอดีแหละครับ ไปลุ้นกันต่อ ข้างก็ดีดิ แต่บ่เข้าครับ ไหนครับหลังนี้ครับผม อยู่บ่เนี่ยครับ ทางเก่าๆครับผมเอา ล่ำครับผมกับดัดแปลงครับ กินหนูครับผม ทางเก่าครับผมโมไม้ครับ <coughs> หนูใหญ่ครับ ทางหลอกครับแต่ว่าหนูมีครับ เศร้ามืดเศร้ามืด หกครับ ได้หกแล้วครับหกแต้มแล้ว มันก็ลั่นครับผมพี่น้อง ไม้ก็ดีอยู่ครับไม้เก่าไม้เดิม สูตรข้าวมักเอาจังใดครับนี่ครับผม อยู่บนเอาหลังนี้ก็เอาหนูอีกแล้วครับผม กินอีกแล้วครับผมหนูน้อยครับอันนี้ครับ หนูรุ่นรุ่นครับกระดูกอ่อนๆครับพี่น้องทอดก็ดีแซ่บครับผมอ่อนๆนะครับเนาะ เจ็ดครับผม มันก็เจ็ดนะครับไม้ใกล้กันนี่แหละครับผม ดูกันต่อครับ ทางนี้ เอากลับเสียครับพี่น้องนี่ดักมานี่ครับ โอ้หลากมุนปุยครับเอาพี่ครับพี่น้อง หลุดครับพี่น้อง หลุดครับ โอ้ยบุยูครับใหญ่ครับดินมุนอุยปุยครับทางบ่งามแล้วครับผม บุยู ใกล้กันบางหันกันลั่นสองหลังลวดครับได้ตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งถึงเลยสีใหญ่ครับดินหลุดไปครับผมใส่ถือขานะครับพี่น้อง บ่ได้ครับ เงียบครับผม มาหลุดกันต่อ หลุดกันนี้หลุดแน่ละได้แน่หลุดแน่ ปกติ นี่ก็เงียบอยู่หลังนี่ ลันเข่าเนี่ยเข่าแน่ว่าเข่าแน่ครับมาลุ้นกันต่อ มาครับหลังนี่เอากลับเสียครับพี่น้องตั้งไหนหลังนี่โอ้หลุดอีกแล้วครับพี่น้อง เขาหลุดอีกแล้วครับนิ่นวะนี่ ดักครับพี่ครับพี่น้อง หลุดอีกแล้วครับหลังนี่ นี่ ลากครับพี่ครับ โอ้ยหามันนี่หลุดสองแล้วครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม ใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้อง มาครับ เอาหลังนี้เอาครับวันนี้ครับอยู่ครับวันนี้ หลุดไปสองแล้วครับผมตัวที่แปดครับผมมาแล้วอยู่ครับวันนี้ครับผม อยู่ครับพี่น้อง บางหันผมจำได้ว่าผมดักห้อยเก่าครับผมอ่ะรุ่นกันหลังสุดท้ายครับได้อีก เบิดแล้วครับนี่ขอดไว้นี่ครับผม เอาหลังสุดท้ายเมื่อคืนก็ถือครับผมเศร้านี่เอาอีกแล้วครับผม หนูแลนข้องเก่าครับอยู่อีกแล้วครับตัวที่เก้าครับผม บ่ผิดหวังครับ เศร้านี่ได้เก้าครับหลุดไปสามสี่หลังครับผมหนูครับ เมื่อคืนได้ไปเจ็ดครับเศร้าได้ไปเก้า หมานหมานครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องสรรหากินแบบบ้านๆไว้แล้วอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมทุกๆท่านนะเด้อครับเด้อ ก็สิพามาหาอยู่หากินมันหมานที่จะหาหนูหาปลาเฮ็ดด่างไว้เรื่อยแหละครับผมพออยู่ได้กินอยู่ครับผม ผมมาเมื่อนี้ก็บ่ผิดหวังครับหัวเชื้อตัวไม้ล่าสุดครับผมสูตรข้าวหมักครับผมหมักได้สองสองคืนครับผม ก็ยังบ่ได้ทีวันใดก็ถือว่าใส่ได้ครับสิบกว่าโตครับผม ผลงานก็ยัง โอเคครับผม กันหน้าพ้อกันไหมครับคอยอยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนครับผมสวัสดีครับผม ภาพสวยๆงามๆครับผมหนูนาครับ